วันนี้โชคดีมากได้ออกมาเซเว่น ทุกคนเห็นอะไรนี่ไหมคะ นี่ค่ะพี่เมย์เจอ ตู้กาชาปอง มันเกิดอะไรขึ้นกับตู้ชากาปองตัวนี้ แท้แดนดีใจมากเลยค่ะ วันนี้ไปเซเว่นมานะคะ ไปเจอตู้ชากาปองอีกแล้วค่ะ แล้วเหลือชิ้นเดียวสีเดียวซะด้วย แล้วก็เหลือสีที่พี่เมย์อยากได้ด้วยค่ะ ตอนนี้ก็ยังไม่รู้เลยนะคะ ว่าตู้กาชาปองซานดิโอเนี่ยมันมีทั้งหมดกี่สีเพื่อนๆรู้ไหมคะ แต่ตอนนี้พี่เมย์เจอมาสองสีแล้วค่ะ ก็คือสีม่วงนี่เลยค่ะ ตัวนี้กับสีฟ้าตัวเก่าของพี่เมย์ข้างหลังนั่นนะคะ ถ้าเพื่อนๆเจอสีอื่นที่นอกจากสองสีนี้บอกพี่เมย์ด้วยนะคะ อย่างช่วงต้นคลิปที่พี่เมย์ว่ามันเป็นอะไร มันหมุนแล้วช็อกโกแลตคอยจะติดอยู่ข้างในค่ะ แล้วก็ออกมาไม่ได้ ซึ่งสาเหตุก็เกิดจากตรงนี้เลยค่ะ สังเกตไหมคะว่าพี่เมย์ถือไว้กับมือ พื้นมันไม่เรียบค่ะเพื่อนๆ มันก็เลยเกิดอุปสรรคนิดหน่อยจากกลไกข้างในค่ะ พี่เมย์คิดว่าถ้าลองวางไว้กับพื้นเรียบๆ น้องน่าจะใช้งานได้ปกตินี่ไงคะ ใช้งานได้ปกติจริง ๆ ด้วย หมุนช็อกโกแลตออกมาแบบไม่ติดขัดอีกแล้วค่ะ อยากรู้จริง ๆ เลยว่าเจ้าตู้เนี่ยเขาผลิตมากี่สีกี่แบบ พี่เมย์เข้าไปในเซเว่นนะคะ เจ้าตู้ตัวเนี้ยก็จะเหลือแค่ หนึ่ง ชิ้นหรือ สอง ชิ้นเท่านั้นเองค่ะ แสดงว่าน้องขายดีมาก และพี่เมย์คิดว่ามันจะต้องมีสีน่ารักกว่านี้อีกแน่เลยค่ะ แต่เอาล่ะวันนี้ถือว่าโชคดีมากๆเลยที่เจอสีม่วงน่ารักมากเลยค่ะ ถ้าพี่เมย์จำไม่ผิดรู้สึกว่าเขาจะมีสีเขียวด้วยนะคะ ตัวสีม่วงที่พี่เมย์ได้มาคือเจ้าตัวคุโรมินะคะ และตัวสีฟ้าคือปอมปอมปูรินหรือเปล่าพี่เมย์ไม่แน่ใจ แอบลุ้นอยากให้มันมีฮัลโหลคิตตี้มากเลยค่ะ ถ้ามีฮัลโหลคิตตี้จะต้องเป็นสีแดงหรือไม่ก็สีชมพูแน่ๆเลยค่ะ ถ้าเจ้าตู้กาชาปองมีฮัลโหลคิตตี้อาจจะเป็นสีแดงและไมเมโลดี้อาจจะเป็นสีชมพูค่ะ อยากเจอจริงๆเลยเพื่อนๆรู้ไหมคะมีกี่สี